ซ่อมด่วนซ่อมเร็วนะครับ Garmin คิดถึงร้าน rocklee Bike นะครับ อันนี้เป็น Garmin Venu SQ2 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือกดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อสายชาร์จขึ้นสถานะ การชาร์จแล้วนะครับ นี่นะฮะเข้าสู่โหมด นาฬิกานะครับ ที่โลโก้ Garmin นะครับ อันนี้มีพลังงานอยู่ที่ 21% นะครับ นี่นะฮะ ขึ้นสถานะการชาร์จ 21% อันนี้แบตเตอรี่ชาร์จไฟเข้าอยู่นะครับ เสร็จแล้วถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องดับทันทีนะครับ กดเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ อันนี้ก็โดยปกติแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่ก็เป็นที่ชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อม ก็เชื่อมต่อสายชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่เสื่อมอายุการใช้งานก็ เป็นไปได้นะครับ ก็เป็นได้ทั้ง2อย่าง 24% แล้วนะครับ นี่ ก็คิดถึงร้านร็อคลีไบค์ ก็ส่งมาครับ Garmin รับซ่อม Garmin นะครับในประเทศไทยถอดสายชาร์จ ก็เครื่องดับทันทีนะครับ กดเปิดเครื่อง ไม่ติดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ